วันนี้เราจะมาทำ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ทำไมคนคนนั้นถึงกลายเป็นคนโรคจิต ทีมที่1 ทีมที่2 ทีมที่3 ทีมที่4ทำไมคนคนนั้นถึงกลายเป็นคนโรคจิต เลือกมาเลยค่ะ ทำไมคนคนนั้นถึงกลายเป็นคนโรคจิต โอ้ได้ไพ่แย่มากเลยอะ ได้ไพ่เดท เหมือนเขา สะเทือนใจ ในเรื่องความรักใบแรกมาก็เดทเลยอ่ะเป็นคนที่แบบ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ กรรม เยอะ ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยนะเอ๋จะพยายามดูว่าเขาบ้าขนาดไหน มันได้ไพ่เนี่ยหอคอยถล่ม คนคนนี้เป็นโรคจิตเภทขั้นรุนแรง และสามารถฆ่าคนได้เพราะว่า ไพ่เดท ถ้าขึ้นพร้อมกับ Tower แปลว่า อุบัติเหตุ เจอทำร้าย Tower ก็คืออุบัติเหตุ Death ก็คือตาย อุบัติเหตุตายหรือไม่ก็ เขามีปัญหาชีวิตหนัก แล้วเปลี่ยนจากเหยื่อที่โดนทำร้าย กลายเป็นฆาตกรนะคนเนี้ย เขาเคย อดทน มีศัตรูกลั่นแกล้งมีคดีเคยมีความรัก แต่ว่า เขาผิดหวังในความรัก จนเขาอาจจะหันไปเป็นเกย์ไปเป็นเลสเบี้ยนอะไรแบบนี้อ่ะเขาเป็นคนที่ มีปมในใจ บุคคลคนนี้เป็นคนที่น่ากลัวมากเขา มีบาดแผลในใจ ในอดีตเนี่ยในอดีตนะคนคนนี้ เขาเคยประสบความสำเร็จในชีวิตนะ เขาเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่เรียนเก่ง เขามาจากที่แบบพ่อแม่เขาดีนะพ่อแม่เป็นคนมีใบปริญญาพ่อแม่เป็นคนที่มีการศึกษาแต่ทุกวันนี้เหมือนเขาอันนี้เอ๋จะตีเป็นติดเชื้อไวรัสนะอาจจะเป็นมะเร็งเป็นเอดส์เป็นมะเร็งเป็นเอดส์ อกหักผิดหวังในความรัก คนคนนี้เขามีปัญหาส่วนตัวเยอะเขาอยากมีลูกแต่เขามีลูกไม่ได้ แล้วผู้ชายอ่ะทิ้ง ไปแต่งงานกับคนอื่น ทุกวันนี้เขาอาจจะเป็นเกย์เป็นเลสเบี้ยนไป เขาเป็นคนที่ชอบเอาชนะ แล้วคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม ทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้มีแฟนคนเดียว ทุกวันนี้เขาก็คบผู้ชายสองคน หรือเป็นผู้ชายที่คบผู้หญิงสองคนน่ะ เนี่ย หมายถึงผู้ชายที่คบผู้หญิงสองคนก็ได้ ทุกวันนี้คนคนนี้คบซ้อน เป็นผู้หญิงที่มีผัวสองคน เป็นผู้หญิงที่คบผู้ชายสองคนพร้อมกัน เป็นผู้หญิงที่คบผู้ชายสองคนพร้อมกัน หรือเป็นผู้ชายที่คบผู้หญิงสองคนพร้อมกัน เขาป่วยทางจิตเพราะเขาเจอเรื่องสะเทือนใจมาเยอะ แล้วคนคนนี้เป็นคนอันตราย เขาสามารถเนี่ยเป็นนักโทษได้เลย เป็นคนที่ขี้อิจฉา และจะทำให้คุณเดือดร้อนหนักมาก คนคนนี้เป็นคนที่ขี้อิจฉาแล้วก็เขาอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนหนักมากได้ ทุกวันนี้เขาก็มีปัญหาทางด้านการเงินอยู่ เขามีปัญหาทางด้านการเงินอยู่นะคนนี้ คุณก็ควรจะให้ความระมัดระวัง ถ้าถามว่าเขาเป็นโรคจิตใช่ไหม คำตอบก็คือ 100% เป็นโรคจิตแน่นอน ถามว่าเขาเป็นโรคจิตเพราะอะไร เขาเป็นโรคจิตก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีกิเลสตัณหาราคะในจิตใจมาก แล้วเขาไม่สมหวังในความรัก ก็เลยกลายเป็นบ้าไป เขาผิดหวังในความรัก แล้วก็กลายเป็นบ้าไป แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามาถึงจุดเนี้ยก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่ขี้อิจฉา อิจฉาคนที่สวยกว่า อิจฉาคนที่รวยกว่า เคยเจอคนดูถูก เขาโดนมาหมดทุกอย่างอ่ะ คนคนนี้โดนกระทำมาหมดทุกอย่าง เจอคนรักทรยศนอกใจ คนคนนี้ไม่ใช่คนสวยนะ เป็นคนขี้เหร่ เป็นคนจนด้วยเนี่ย เห็นไหม ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟอ่ะ ต้องจุดเทียน แล้วก็มีบิลค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะเลย มีภาระหนี้สิน คนคนนี้เป็นคนโรคจิต เพราะว่าเขาผิดหวังในความรัก เจอคนรักหลอก เจอคนรักทรยศนอกใจ เจอแฟนทิ้ง เจอคนรักทรยศนอกใจ เจอคนรักหลอก ทุกวันนี้เขามีบาดแผลในใจมากมาย มีคนพูดจาดูถูก มีคนทำให้เดือดร้อน มีคนกลั่นแกล้ง ตัวเขาเองเนี่ยผันจากเหยื่อเป็นฆาตกรได้ สมัยก่อนเนี่ยเจอคนแกล้งทุกมาทุกวันนี้เขาก็แกล้งคนอื่น คนคนนี้ไม่ใช่คนสวยนะ ไม่ใช่คนสวยเป็นคนขี้เหร่ เขาจะเป็นคนผอมๆแห้งๆเหมือนคนไม่มีอะไรกินน่ะ แล้วก็มีศัตรูไปทั่ว เป็นคนผิวคล้ำรูปร่างผอม อาจจะเป็นคนอ้วนดำก็ได้นะ เพราะอันนี้ก็จะอวบๆอาจจะเป็นคนอ้วนดำก็ได้เนี่ย เป็นผู้หญิงอ้วนๆดำๆ อาจจะเป็นผู้หญิงอ้วนดำหรือเป็นผู้ชายผอมๆก็ได้ ถ้าถามว่าเขาอาการหนักไหมคนนี้อาการหนักค่ะ คือเป็นโรคจิตขั้นรุนแรง ทีมที่สอง โอ้ มนุษย์หมาป่า คนคนนี้ ไม่ใช่คนโรคจิต เขาไม่ใช่คนโรคจิต แต่เขาเป็นคนน่าสงสาร เขามีคนเป็นศัตรูกันน่ะ อสูรอยากจะฆ่า นกอะไรเนี่ย นกนักเต้นน่ะ ที่มันชอบเต้นน่ะ ตึงตึงตังตังตึงตึงตังตัง นกฟลามิงโก้อ่ะ ที่ว่านกฟลามิงโก้เนี่ยมันเต้นรำ มันชอบเต้นรำอ่ะ นกฟลามิงโก้ นกยูงเนี่ย มันชอบเต้นรำอ่ะ ตึงตึงตังตังตึงตึงตังตังเนี่ย เขา คนคนนี้เขาไม่ใช่โรคจิต เขาเปลี่ยนจากเด็กเป็นผู้ใหญ่ เพราะประสบการณ์ที่เลวร้ายทำให้เขาตกผลึกทางด้านความคิด นี่คือมนุษย์หมาป่านะ เห็นไหม ตามันเหลืองน่ากลัว มนุษย์หมาป่าเนี่ย ตอนเด็กๆอ่ะ น่ารักมาก เหมือนตอนเด็กๆน่ารักมาก แต่พอโตขึ้นมามันจะไม่ใช่มนุษย์แล้วไง ตอนเด็กๆก็น่ารักเหมือนเด็กทารกทั่วไปอ่ะ แต่พอโตขึ้นมามันแปลงร่างเป็นหมาป่าได้ เหมือนกับว่า เขาไม่ใช่โรคจิตนะ เขาไม่ใช่คนโรคจิตนะ แต่เขาเป็นคนที่ ดุร้ายได้ไหม ได้ เป็นคนดุ ไม่ใช่คนโรคจิต แต่เป็นคนดุ เป็นคนดุ เป็นคนเจ้าระเบียบ อะไรแบบเนี้ย เป็นคนที่มีสัญชาตญาณของหมาป่า เป็นครึ่งหมาป่าครึ่งคนอ่ะ เหมือนกับว่าหมาป่าเนี่ยมันก็จะมีสัญชาตญาณของมันอ่ะ สุนัขเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีสัญชาตญาณนะ เวลามันได้กลิ่นคาวเลือดหรือกลิ่นเนื้อเนี่ย มันจะได้กลิ่น เวลามันได้กลิ่น เวลาตัวมันอ่ะได้กลิ่นคาวเลือดกลิ่นอะไรคาวๆเนี่ย มันจะรู้ ผีเห็นผี มนุษย์หมาป่าเนี่ย เวลามันเจอพวกเดียวกันน่ะ แค่สบตากันมันก็รู้แล้วนะว่า พวกเดียวกัน คล้ายๆกับว่าเขาก็ไม่ใช่คนโรคจิตน่ะ แต่เขาเป็นคนที่มี sixth sense มีสัญชาตญาณของนักล่า เขามีเพศตรงข้ามมารัก เนี่ย คนคนนี้มีเพศตรงข้ามมารัก เป็นทหารตำรวจ เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ เป็นเนี่ยไพ่ฤาษี ไพ่พระสังฆราชขึ้น แล้วก็เป็นคนที่เนี่ย โซเดียก 12 ราศี เขาผ่านเรื่องแย่ๆมาเยอะ เขารู้ว่าคนไหนเป็นผี คนไหนเป็นเทพอ่ะ เหมือนเขามีสัญชาตญาณของหมาป่า เขาจะแยกออกอะว่าคนไหนเป็นมนุษย์ คนไหนเป็นแดกคูล่า คนไหนเป็น เขามีสัญชาตญาณของสัตว์ป่า เขาจะรู้ว่าคนไหนเป็นคนดี คนไหนเป็นนักล่า คนไหนเป็นคนไม่ดี ตัวเขาเองเนี่ยมีสัญชาตญาณของความเป็นนักล่า เนี่ยฆ่าเป็ดซะเลย เหมือนเขาจะรู้อะว่า คนไหนอะที่คิดร้ายเขา คนไหนที่เป็นคนดี เขารู้ว่าคนไหนเป็นคนดี คนไหนที่คิดร้ายเขา เขามีสัญชาตญาณ เหมือนเขามีสัญชาตญาณอยู่แล้วอะว่า เนี่ย อสูรมันอยากจะฆ่าเขา คนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบทำบุญนะ เนี่ย เขาเป็นคนที่ชอบทำบุญให้คนจน เป็นคนมีความรู้ดี เป็นคนทำงานเก่ง มีคนอิจฉาเขาอยู่3คน เขาเป็นคนชอบดูดวงนะ แล้วก็มีคนที่ เนี่ย เป็นสัญชาตญาณนักล่าเลยเห็นไหม เป็นนักฆ่า เหมือนกับว่าเขาจะรู้นะว่าคนไหนดีไม่ดีอ่ะ เหมือนเขาจะมีสัญชาตญาณอ่ะ นางเงือกสามารถเป็นเพื่อนที่ดีได้กับปลาโลมา คนนี้เป็นสายยานพญานาค คนนี้เป็นสายยานพญานาค เขารู้ว่าใครเป็นเพื่อน เขารู้ว่าใครเป็นศัตรู เขารู้ว่าคนที่เข้าหาเขาเนี่ยเสแสร้ง ผู้หญิงคนนี้เป็นนักฆ่า ปลอมตัวมาเป็นแม่บ้านในบ้านเศรษฐี แล้วก็ฆ่าตัดคอเจ้าของบ้านเลย แล้วก็เอาหัวเนี่ยไปขึ้นเงิน เขารู้ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีสัญชาตญาณ เขารู้ว่าคนไหนเป็นโจร คนไหนเป็นคนดี ถ้าถามว่าเขาเป็นโรคจิตไหม เขาไม่ได้เป็น เขาเป็นคนมีเซนส์สัมผัส ของความ เขาเป็นคนที่มีเซนส์ สัมผัสเนี่ยของความเป็น สัตว์อยู่ในตัว เหมือนเขาจะสัมผัสได้อะว่าคนไหนเป็นคนดี คนไหนเป็นคนไม่ดี เขาจะสัมผัสได้ว่าคนไหน ขี้ฉา เขามีสัญชาตญาณสัตว์ป่า สัตว์ป่าเนี่ยมันจะมีสัญชาตญาณนะ เวลามันเจอคนอ่ะ มันจะดูออกว่าคนนี้พรานป่า คนนี้เด็กกินได้อะไรแบบเนี้ย เหมือนเขาเป็นคนที่มีสัญชาตญาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้เขาจะทำในสิ่งที่คนไม่ค่อยเข้าใจหรอก เขาจะมีสัญชาตญาณอ่ะ เขาจะรู้ว่าคนนี้เป็นคนฉลาด คนนี้เป็นคนโง่ การที่เขาไม่ชอบคุณเนี่ย ก็เพราะว่าเขามีเซนส์บางอย่างว่าคุณน่ะเจตนาไม่ดีกับเขา เขาก็เลยไม่ชอบคุณ แต่ถ้าถามว่าเขาเป็นโรคจิตไหม เขาไม่ได้เป็น ทีมที่3หอคอยแห่งความวินาศ เป็นคนน่าสงสารคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ เหมือนระเบิดเวลาเนี่ยมันเป็นหอคอยไฟไหม้เหมือนคนคนนี้เหมือนระเบิดเวลา เขามาจากครอบครัวที่ไม่ดี แต่เขามีจิตสำนึกที่ดีนะเขาอยากจะมีครอบครัวที่ดี คนคนนี้ มาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่น คนคนนี้มาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่น พ่อแม่ ญาติพี่น้อง คนรอบข้าง สร้างบาดแผลในใจเขา ตอนเด็กๆถูกพ่อแม่ทุบตี อาจจะเคยถูกข่มขืนมาก่อนก็ได้ แต่เอ๋มองว่าคนคนนี้ เหมือนเข้ามาจากครอบครัวเนี่ย บ้านเขาอะไม่อบอุ่น เนี่ยบ้านเขาไม่อบอุ่น เขาเป็นคนที่สร้างเกราะป้องกันตัวเอง ชีวิตเขาเนี่ย สอบตกอกหัก โดนไล่ออกเนี่ย ถูกไล่ออก สอบตกอกหัก เคยทำแท้ง เนี่ยมาจากครอบครัวที่ไม่ดี เป็นคนที่ปิดกั้นตัวเอง ถูกอันเนี้ยถูกนินทาว่าร้าย เป็นคนที่ ไม่มีความสุข จริงๆเอ๋ว่าพ่อแม่เขารวยนะ เอ๋ว่าเนี่ย แล้วคนเนี้ยเป็นคนที่แบบเห็นปะ ดื่มเหล้าจัด คนคนนี้เขาเหมือน คนที่ เจอเรื่องหนักๆมาตั้งแต่เด็กอะ เขาเหมือนคนที่แบบพ่อแม่เลิกกัน แล้วคนคนนี้อาจจะพ่อแม่เลิกกันนะ แล้วเขาก็ลำบากมาตั้งแต่เด็ก ตัวคนคนนี้เหมือน ชีวิตในวัยเด็กของเขาอะเหมือนโดนทำแท้งอะ เหมือนเขาเป็นเด็กที่โดนทำแท้งอะเหมือนกับว่าพ่อก็ไม่รักแม่ก็ไม่รักอะไรประมาณเนี้ย เขาเป็นคนที่มีปัญหาครอบครัว เขาเป็นคนปิดกั้นตัวเอง อาจจะเคยทำแท้งมาก่อน อาจจะเคยทำแท้งมาก่อน หรือไม่เคยก็ได้ แต่ว่า ในบั้นปลายของเขาเนี่ย เขากลับเป็นคนที่รวยนะ แล้วเขาก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เขาเป็นคนที่ เข้มแข็ง และก็ เขามีความสุขในการใช้ชีวิต คนคนนี้เป็นคนชอบว่ายน้ำ เป็นคนชอบเซ็ก คนคนนี้จะชอบว่ายน้ำ ชอบเซ็ก เขาเป็นนักสู้ในชีวิตจริง เขาเป็นระดับครูบาอาจารย์ แล้วเขาก็รวย ต้นร้ายปลายดี ถ้าถามว่าเป็นโรคจิตไหม เขาเป็นคนที่มีปมด้อยในใจ มีอาการทางจิตอ่อนๆ เป็นคนขี้ระแวง เป็นคนที่มีปัญหาครอบครัว เป็นคนที่ขาดความรัก พอมามีครอบครัวเนี่ย เขาจะกลัวว่าแฟนเนี่ยจะนอกใจไปมีคนอื่น เขามีอาการทางจิตเล็กน้อย คนคนนี้มีอาการทางจิตเล็กๆน้อยๆ เขาเป็นโรคขาดความรัก มาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่น เขาเป็นคนที่ต้องการเนี่ย เขาเป็นคนที่ต้องการที่จะมีลูก ต้องการที่จะมีความมั่นคง เขาต้องการที่จะมีครอบครัว และที่สำคัญน่ะ ต้องมีเงิน เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ เป็นระดับครูบาอาจารย์ เขาเป็นนักสู้นะ เป็นคนที่มีความอดทนและเป็นนักสู้ เขาเป็นคนชอบออกกำลังกาย ชอบว่ายน้ำ คนคนนี้เจอเรื่องแย่ๆมาตั้งแต่เด็กอะ แต่เขาก็เติบโตเป็นคนที่ เก่ง เป็นคนที่มีปัญหาชีวิตแต่โตขึ้นมาเนี่ย เป็นระดับครูบาอาจารย์ เป็นแบบด็อกเตอร์จากกองขยะอะไรประมาณเนี้ย เหมือนด็อกเตอร์จากกองขยะตอนเด็กๆนี่ลำบากชิบหายเลย พอโตขึ้นมาเป็นครูบาอาจารย์มีคนนับหน้าถือตาเยอะมาจากครอบครัวที่แตกแยกพ่อแม่เลิกกันอะไรประมาณเนี้ย นี่คือที่ไพ่บอกนะ แต่พื้นฐานน่ะเขาไม่ได้มาจากครอบครัวที่ดีอะดูแล้วมันเป็น Tower ทีนี้เรามาดูทีมสุดท้ายนะคะ Pair of Swords เป็นคนฉลาดไม่ใช่โรคจิตหรอก Page of Swords เนี่ยเป็นคนมีความรู้รอบตัวเยอะ เป็นคนฉลาดมาก ไม่น่าจะเป็นโรคจิต ว่าทำไมเขามีศัตรูเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เป็นคนมีศัตรูเยอะนะเนี่ย มีคนโรคจิต ตามรังควานชีวิตเขา ถามว่าเขาเป็นโรคจิตไหมไม่เลยเขาได้ The World เป็นคนดี มีคนโรคจิตตามรังควานคนคนนี้ คนคนนี้เป็นคนดีนะเนี่ย เขามีเกาะชินบัญชรน่ะ คนคนนี้มีเกาะแก้วชินบัญชรคุ้มครองร่าง เนี่ยมีเกาะ เป็นคนชอบสวดมนต์ คนคนนี้เป็นคนฉลาด เขาเป็นคนฉลาด เขาเป็นคนชอบสวดมนต์ แล้วเขาเป็นคนดีด้วย คนคนนี้น่าสงสารนะ มีคนโรคจิต คิด กลั่นแกล้งทำร้ายเขา คนคนนี้เป็นสายยานพญานาค แล้วก็มีพระแม่คอยปกป้องคุ้มครอง คนคนนี้อันนี้ไพ่นักฆ่าหญิง นักฆ่าตัดหัว คนคนนี้ มีคนคิดไม่ดี เนี่ยอสูรจะเข้าบ้านแต่ว่าเทวดา ต้องเอาประตูมาดันไม่ให้มันเข้าเหมือนกับว่า เขาเป็นคนที่น่าสงสารนะ เขาเป็นคนฉลาด มีคนคิดร้าย มีคนคิดร้าย แล้วก็ เขาพยายามต่อสู้มาตลอด เอ๋ดูจากพลังงานของไพ่อะเอ๋ว่าเขาเป็นคนดีเพราะว่า คือคนคนนี้เขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม แล้วก็เขามีพลังของพระแม่ตรีศักติอุมาลักษมีสุรสวตี มีพญานาคเนี่ยมีเทพขึ้นอะหมดเลยเขาก็เป็นคนที่ชอบทำบุญ เป็นคนชอบทำบุญ คนคนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ เป็นคนที่ร้องเพลง เล่นกีฬาเล่นดนตรีอะไรพวกนี้ได้แล้วก็ไพ่ใบนี้เหมือนเขาเป็นคนที่ เป็นสายมูเตลูเป็นคนงมงาย เป็นคนชอบดูดวง เป็นคนลึกลับ คนคนนี้เป็นคนที่ สนใจทางด้าน เรื่องลึกลับ เป็นคนสนใจทางด้านเรื่องลึกลับ สนใจทางด้านศาสนา ปรัชญาโบราณคดีโหราศาสตร์ เป็นคนสนใจเรื่องลับลึกลับเพราะนี่เป็นไพ่แม่มดเนี่ยเป็นไพ่แม่มด คนคนนี้มีความเป็นแม่มดในตัว เขามีความเป็นแม่มดในตัว แล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วย เขาเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนชอบทำบุญ อาจจะเลี้ยงกุมารทองรักยม มีเท่าหัวงูตามรังควาน เขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เป็นคนที่ทำงานเก่ง เก็บเงินก็เก่ง เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะ อันเนี้ยจัตติ เป็นคนรักความยุติธรรม เป็นคนทำมาหากินเก่ง ก็ไม่ได้บ้า ถ้าถามว่าบ้าไหมเอว่า ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีอ่ะ มันจะไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้น ในที่เนี้ยมันมีพระแม่ขึ้น อันเนี้ย เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้น มีพญานาคขึ้น มีพระแม่ตีศักติขึ้น แล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบทำบุญ แล้วเขาเป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนนะ เนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ชอบทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร มีพระแม่ตีศักติ มีพญานาค มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยเป็นไพ่แม่มด นี่ก็แม่มด คนคนนี้ เป็นคนที่ชอบไปหาพวกเนี่ยหมอดูร่างทรง อันนี้เป็นแม่มดหัวหน้าเผ่า เป็นคนที่ สนใจทางด้านศาสนา แล้วก็เป็นคนที่สนใจทางด้านโบราณคดี เหมือนเขาเจอคนไม่ดี ที่คิดจะทำร้าย แต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยไม่ให้ปีศาจเข้ามา เขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยเป็นเทวทูต เป็นคนฉลาดค่ะ เป็นคนฉลาดแต่ว่ามีคนจ้อง จับผิดเป็นคนฉลาด เขาเป็นคนฉลาดมีคนจ้องจับผิด มีคนคิดร้าย ไม่ใช่คนบ้าค่ะคนนี้ไม่ใช่สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ